สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศน์นะครับ พาทุกท่านมาพบกับความคืบหน้าล่าสุดของสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งตอนนี้สถานีแห่งนี้เองก็มีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางเชื่อม ตอนนี้เองก็มีการนำทางเลื่อนอัตโนมัติมาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และบริเวณด้านหน้าของศูนย์การค้าเอสพลานาดนนทบุรี ตอนนี้ก็มีการเคลียร์พื้นที่สโลงนะครับ ตามภาพด้านหน้าเลยนะ ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีกระทรวงสาธารณสุข ด้านล่างก็คือถนนติวานนท์ ส่วนจุดหมายของผมก็จะอยู่ถัดจากจุดนี้ไปอีกหนึ่งสถานี ก็คือสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีของรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ จุดที่ผมอยู่ในตอนนี้ก็อยู่ในวงกลมสีแดง ซึ่งผมก็จะนั่งรถไฟฟ้านะครับไปลงภายในวงกลมสีม่วง ด้านหน้าของศูนย์ราชการนนทบุรี ส่วนในวงกลมสีเหลืองก็คือด้านหน้าจุดนี้ครับ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็คือจุดหมายที่เราจะมาชมกันในวันนี้ครับ ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าด้านข้างของตัวสถานีก็จะมีทั้งศูนย์การค้า ถัดขึ้นไปก็จะเป็นสถานศึกษา ส่วนถ้าเลยขึ้นไปอีกก็จะเป็นแยกแครายครับ บริเวณสกายวอล์คทางเชื่อมด้านล่างนะครับ ภายในแสดงสีเขียว ผมเองมองทะลุเข้าไปด้านในก็เห็นนะครับ ว่าตอนนี้มีการนำทางเลื่อนอัตโนมัติมาวางไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายบริเวณด้านล่างให้ชมกัน ตอนนี้ผมมาถึงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงเราลงมาบริเวณด้านล่าง มาที่ชั้นจำหน่ายตั๋ว มาชมในส่วนของทางเชื่อมในจุดนี้กันต่อเลยครับ ด้านล่างก็คือถนนรัตนาธิเบศน์ ส่วนถ้าเรามองตรงไปนะครับ ก็จะพบกับสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ส่วนด้านนี้เองนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นที่ตั้งของศูนย์ราชการนนทบุรีครับ ถ้ามองผ่านสแลนด้านหน้าจุดนี้ไปก็จะเห็นเลยนะครับ ว่าในส่วนของทางเดินก็จะมีการลดระดับลงมา ให้มาเสมอกับระดับที่ผมยืนอยู่ที่สถานีของสายสีม่วงครับสำหรับสกายวอล์กด้านหน้าจุดนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 340 เมตร ซึ่งก็จะมีทั้งทางเดินแบบธรรมดาและทางเดินอัตโนมัติให้บริการ ด้านขวามือของผมก็คือสถานีดาวเทียมไทยคม ส่วนถัดขึ้นไปที่เห็นอยู่ระหว่างการก่อสร้างก็คือสำนักงานกสทช.แห่งใหม่ครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่ในจุดนี้ก็สามารถมองทะลุสแลนไปได้อยู่บ้างครับ จะเห็นเลยนะครับว่ามีการติดตั้งในส่วนของราวกันตกไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับในบริเวณด้านบน ด้านหน้าจุดนี้ก็คือทางเลื่อนอัตโนมัติครับ ซึ่งก็จะตั้งอยู่ด้านซ้ายและก็ด้านขวา โดยจะมีทางเดินแบบธรรมดาคั่นอยู่ตรงกลางครับ สำหรับสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็ขยับจากตำแหน่งเดิมออกมา 337 เมตร มาอยู่ด้านหน้าซอยรัตนาธิเบศร์ซอย 4 ด้านหน้าของศูนย์การค้าเอสพลานาดนนทบุรีครับ โดยสถานีแห่งนี้เองก็เป็นสถานีเดียวเลยครับที่ตั้งอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์ของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ตอนนี้เราสามารถใช้ทางเดินทางด้านบนจุดนี้ใช้เป็นสะพานลอยทดแทนไปบริเวณฝั่งตรงข้ามได้เลยครับสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูจากแครายถึงมีนบุรีจะมีระยะทางอยู่ที่ 34.5 กิโลเมตร มีจำนวนทั้งหมด 30 สถานี อันนี้ยังไม่รวมส่วนต่อขยายภายในเมืองทองธานีนะครับ สถานีปลายทางก็คือสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีกับสถานีมีนบุรี เจ้าของคือการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ผู้ดำเนินงานคือบริษัท นอร์เทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัด โดยตัวรถก็จะมี 4 ตู้ต่อ 1 ขบวนครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็ได้เปิดใช้เป็นสะพานลอยทดแทนตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ช่วงที่ผมมาถ่ายก็เดินอยู่ในจุดนี้ก็สักพักใหญ่ครับ หวังว่าจะมีโอกาสเจอกับน้องนมเย็นแต่ก็ไม่เจอครับตั้งแต่ผมเห็นน้องนมเย็นทดสอบการเดินรถมานะ ผมเห็นแค่ครั้งเดียวครับในบริเวณนี้ หลังจากนั้นที่ผมมาไม่เคยเจอน้องนมเย็นสักครั้งเลยครับในจุดนี้ บนตัวสถานีก็จะมีลูกศรชี้บอกทางเอาไว้ครับ ซึ่งจุดนี้เองก็จะไปลงใกล้ๆกับซอยรัตนาธิเบศร์ซอย 4 ในสกายวอล์กด้านหน้าจุดนี้พี่ๆคนงานก็เร่งงานกันน่าดูเลยครับ ด้านหน้าศูนย์การค้าในจุดนี้ก็มีการเคลียร์พื้นที่สโลงนะครับ มีการคืนพื้นทางเท้าเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็ติดตามความคืบหน้าไปพร้อมๆกันครับ เอาไว้ถ้าเปิดให้บริการเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอน ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้ครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ